สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกับครูวิชุดาอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง occupation O C C U P A T I O N S แปลว่า อาชีพนะคะ O C C U P A T I O N occupation แปลว่า อาชีพ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนรู้ความหมายของคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพต่างๆได้ถูกต้อง ข้อที่สอง นักเรียนสามารถเขียนและสะกดนิ้วมือคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพต่างๆได้ถูกต้อง S T U D E N T student นักเรียน F A R M E R farmer ชาวนา A R T I S T artist จิตรกร P H O T O G R A P H E R photographer ช่างถ่ายภาพ F I S H E R M A N fisherman ชาวประมง T E A C H E R teacher ครู D O C T O R doctor หมอ P O L I C E M A N policeman ตำรวจ D E N T I S T dentist หมอฟัน V E N D E R vendor พ่อค้า แม่ค้า S O L D I E R soldier ทหาร P O S T M A N postman บุรุษไปรษณีย์ D A N C E R dancer นักเต้น B A R B E R barber ช่างตัดผม F I R E M A N fireman นักดับเพลิง P A I N T E R painter ช่างทาสี S E C R E T A R Y secretary เลขานุการ S I N G E R singer นักร้อง N U R S E nurse พยาบาล C O O K cook คนทำอาหาร